สนุนเศรษฐกิจพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลคลองใหญ่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการอำเภอคลองใหญ่ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลคลองใหญ่ สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอคลองใหญ่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แขกผู้มีเกียรติ ตลอดจนพ่อค้าแม่ขาย และพี่น้องชาวอำเภอคลองใหญ่ที่เคารพทุกท่านครับ ผมเชิดศักดิ์ชุ่มนาเสียวครับนายอำเภอคลองใหญ่ ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านนะครับ มาร่วมพิธีเปิดโครงการส่งเสริมสินค้าชุมชน อำเภอคลองใหญ่สนับสนุนเศรษฐกิจพิเศษ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วันนี้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อค้าแม่ขายพี่น้องประชาชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตลอดจน โรงเรียนนะครับสถานศึกษาในอำเภอคลองใหญ่ กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มสตรีนะครับรัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับ รวมทั้งลูกๆหลานๆนะครับ ชาวอำเภอคลองใหญ่ รวมทั้งชาวอำเภอใกล้เคียงนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ โครงการที่จัดทำในวันนี้นะครับ ก็เพื่อสร้างรายได้นะครับ โดยการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ ของอำเภอคลองใหญ่ รวมทั้งพ่อค้าแม่ขายนะครับ ซึ่ง มีอาชีพประกอบอาชีพในการค้าการขายในตลาดเทศบาลแห่งนี้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ ขอชื่นชมนะครับในความ รักสมัครสมานสามัคคีนะครับของชาวอำเภอคลองใหญ่นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในการจัดงานของอำเภอคลองใหญ่ ร่วมกับเทศบาลตำบลคลองใหญ่ในวันนี้นะครับ คงจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ช่วยให้เกิดความรักความสามัคคีนะครับ รวมทั้งช่วยกันอนุรักษ์นะครับ แล้วก็สืบสานรักษางานดีๆ อย่างนี้ตลอดไปนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดโครงการส่งเสริมสินค้าชุมชนอำเภอคลองใหญ่ สนับสนุนเขตเศรษฐกิจพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับก็